จับตบหัวทิ่มได้ไหม
อะไรเนี่ย
เปล่าไม่มีเรื่องอะไร
คุณพูดอะไร
เปล่าก็แค่บอกว่าทุกคนทุกคนวันนี้ดอกไม้สวยๆแล้วก็ทุกคนเที่ยวโอ้ยยาวยา
ขโมยก็ดูอีอ่ะมันไปบ้าวะเนี่ยเฮ้ยคุณขโมยเชือกผม
หมูบ้าน
It's me Mario เชือกหน่อย
อยู่นั่นเลยเดี๋ยวผมโยนไปให้
โอ้ยเจอแล้ว
เอ้าเดี๋ยวตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอบอะไร
เดี๋ยว
ตอบปิงปอง
เดี๋ยว
อืมมัมมามี่ไม่มีอะไรขึ้น ไม่มีอะไรขึ้นนะครับมัมมามี่นอนแล้ว
มัมมามี่ มัมมามี่มัมมามี่มัมมามี่
อ่าเป็นคืนที่สงบสุขมากๆเลยนะฮะ
มัมมามี่มัมมามี่
ในเชือกฟรีมาด้วย
ชับชับชับ เราก่อนเราเราเรา
เอ้ย
ชับอืม อืม อืม
อ้า หนีแล้วไม่อยู่แล้ว
ไอ้เง
อืม
อุ้ยเน็ตไปเน็ตมันดึง
กลัว เขาโหดร้าย
ใครวันร้ายเราทิ้งสัตว์ผม
คุณไม่เคยเลี้ยงดูมันเลยซ้ำผมเห็นข้างไหนมันนะคุณเลี้ยงมันอ่ะ
ผมไม่เลี้ยง คลิปไดโนเสาร์คลิปไดโนเสาร์ก็เลี้ยงไดโนเสาร์สิ
อ้าผมกลัว แต่คุณไม่เลี้ยงมันเลยคุณขังมันนะ
โอ้ยเราบ้านใครก็ไปนั่งเลี้ยงมันอะสัตว์เลี้ยงในบ้านก็มีตั้งหลายตัวผมก็ต้องทำงานทำการพวกนี้มันไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวก็ตบหัวทิ้งก็
เลี้ยงเลี้ยงไม่โตเลยนะ
ไม่โตไม่โตเลยมันก็เป็นแบบนั้นแหละมันก็ตัวของมันอะ
อืม อืม กลัว ทุกคนเขาไล่ผม
กลัวกลัวอะไรอ่ะไม่ต้องมากลัวกลัวเดี๋ยว
เขาจะฆ่าผมไงผมกลัว
ขาคืออะไรไอ้ขี้ข้าไอ้ขี้ข้าไอ้ขี้ข้า
อี ดำน้ำ
น้ำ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 
ของมันมันเราไปพวกเรามันมาฆ่ากันเองด้วยวะผมแค่ดึงเชือกคุณเองอะ
ก็บอกขาผมก็ได้นี่
อ้าผมจะตายแล้ว
ขาเลยมา เออตายก็ตายไปเลยหมวกกบก็มีคนเล่น ผมว่าเราจะตาย
เออ โอ้ อ้าวไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยทำขี้เลยมั้ง
ทำไมเราต้องมาฆ่ากันเองเลยวะ
อืมสุดท้ายแพ้ผม เอาละทุกคนเรามาจากที่เพียงนะคะนะครับ
เอาละนะผมต้องขอจบคลิปก่อน
เกิดดิ กูจะตายแล้ว
ผมต้องขอจบคลิปกันนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเอาไว้คลิปหน้านะซึ่งเรามาดูเขาทรมานกันต่างช้าๆนะ
เกิดดิเกิดดิ ทำ เฮ้ยเกิดดิ ทรมงเทรมาอะไรขึ้นบกแล้วไอ้โง่
อะไรอ่ะก็ตายนะ
เออตายเกิดแล้วใช่ไหม ตบทีก่อนจบคลิปดิ
อืม อะไรเนี่ย
ตบ โชว์ดูเลย
โอ
ตบแข้นแขน
อะไรซึ่งก็ กินเวลาไปนานมากเลยนะเอาไว้คลิปหน้ากัน
ดูเชือกต้องสิบเอ็ดอัน ไปดึงอะไรโดยเสาผม
เดี๋ยวสองร้อยดึง
นี่ ดูฟันคอเลย
อยากเที่ยวเล่น
นี่ใช่ไหมไอ้ดีโดนอนเลย
สนุกสนาน ไม่มันเอียงหน้างั้นเพราะมัน
โอ้ดีโดอย่าทับหน้าแม่ลูกเอ้ยแม่จะไม่ออก
อิ่ว
สมหน้า
มากับมา ระวังเห็บเข้าเดี๋ยวระวังเห็บ
แล้วคุณโดนใกล้ผมไม่โดนเลยไงอะ
เต็ม <laughs> ไม่นะผมสะอาดเกินไป
แม่งเดี๋ยว ดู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 
เอาล่ะ
ดูดู
เอออะไรเนี่ยเขาดีกันไปแล้วเอาละนะผมต้องขอจบคลิปไปนะเอาไว้คลิปหน้านะซึ่งกินเวลามานานแล้วล่ะแล้วต้องไปก่อนครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาละ
โอเค เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
ก็ ขอไปก่อนครับ
ทุกคนรู้ใครเคยเห็นเต่าหรือเปล่าเต่าอะเต่าเต่าเต่า รู้ไหมผมเลี้ยงบ้านในเต่าเลยนะ บ้านผม
บ้านในเต่าคืออะไรยังไงเนี่ยคุณที่บายไม่งงมากนะ
เอาอะไรแล้วก็บ๊ายบายเลยบ๊ายบายออฟเกมแล้ว ดูนี่นะเดี๋ยวดูนี่นะผมหายไปดูนี่นะ
หายไร ว้าว Amazing หายไปแล้วอ่ะว้าวว้าวมายากล มายากลผีหลอกว้าวว้าวว้าว Amazing มาแล้วนะแล้วก็คงขอไปก่อนแล้วนะก็บ๊ายบายบ๊ายบาย